ทำไมเบียร์ลีโอถึงขาดตลาด วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมไปซื้อเบียร์ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับ เอเย่นบอกว่าไม่มีเบียร์ ทำไมถึงไม่มี เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าวัตถุดิบมาไม่ทัน หรืออีกบางเจ้าบอกว่าเบียร์ที่เรากินกันอยู่ตอนนี้เบียร์ลีโอนะครับ ดูวันผลิตนะครับนี่ของผมลังนี้ลังสุดท้ายผมมาเปิดดู วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม สอง สองพันสองร้อย สองพันยี่สิบ นะครับ ก็แสดงว่าตั้งแต่เดือนสามนะครับ เบียร์ตัวนี้ แสดงว่าผลิตตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่สั่งปิดการขายเหล้านะครับ เพราะแถวบ้านเราเริ่มปิดการขายเหล้าตั้งแต่วันที่น่าจะหนึ่งเมษาเริ่มเป็นต้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แต่แถวบ้านเราก็เป็น สิบสอง สิบสาม เมษายนนะครับ ก่อนสงกรานต์ เพราะฉะนั้นเบียร์ในตัวนี้เป็นเบียร์ก่อนที่จะสั่งปิดโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นได้ว่าเบียร์ลีโอนี้ยังไม่มีการผลิตจริงๆนะครับ ยังไม่เปิดการผลิตตั้งแต่ปิดโควิดนะครับ จนตอนนี้ทำให้เกิดเบียร์ขาดตลาดนะครับ ผมก็ขายเบียร์วันหนึ่งก็ประมาณสี่ลังห้าลังนะครับ ก็ปรากฏว่าเบียร์หมด วันนี้ก็เหลือแต่เบียร์ตัวอื่นนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ เลยเอามาทำเป็นคลิปดูนะครับผม บางคนเขาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นกับไม่ได้ผลิต บางคนบอกว่าเกิดกับวัตถุดิบของเบียร์ลีโอบางอย่าง เช่นข้าวบาเล่นะครับ มาไม่ทัน ก็เลยต้องปิดตัวพักรอวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็ไม่รู้อันไหนแน่นอนแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเบียร์ลีโอขาดตลาดครับผม สวัสดีครับ